สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องแกนสมมาตรกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆลองมาดูรูปที่มีเส้นประกันนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปเหล่านี้เมื่อพับตามเส้นประ จะได้รูปสองรูปที่ทับกันได้สนิทพอดี นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พับตามแนวทแยง ทับกันได้สนิทพอดี รูปวงกลม เมื่อพับแล้วทับกันได้สนิทพอดี รูปสามเหลี่ยมนะคะ พับตามแนวเส้นประก็จะทับกันได้สนิทพอดีค่ะ ต่อมาเรามาดูรูปเหล่านี้กันบ้างนะคะ จะพบว่ารูปเหล่านี้เมื่อพับตามเส้นประแล้วทับกันไม่สนิท ซึ่งแตกต่างจากรูปเรขาคณิตไปก่อนหน้านี้ค่ะ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมอีกแบบหนึ่งนะคะ มีชื่อว่าสี่เหลี่ยมคางหมู มีด้านคู่ขนานไม่เท่ากัน เมื่อพับแล้วทับกันไม่สนิท จะพบว่ารูปเรขาคณิตก่อนหน้านี้ที่พับแล้วทับกันสนิท จะพบเส้นประแบ่งรูปเรขาคณิตสองรูปเท่าๆกัน เราเรียกเส้นประที่แบ่งรูปออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนี้ว่า แกนสมมาตร และรูปเรขาคณิตนั้นจะเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ ต่อไปเรามาลองตอบคำถามกันดูนะคะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีแกนสมมาตร1แกนค่ะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ ใช่แล้วค่ะ 1แกนค่ะ เป็นพับในแนวแกนตั้งนะคะ ทับกันสนิทพอดี รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ สามเหลี่ยมด้านเท่า ใช่แล้วค่ะ มีแกนสมมาตร3แกนค่ะ พับแนวนี้ แนวนี้ และก็แนวนี้ได้ทั้งหมด3แกนค่ะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด6แกนค่ะ เพราะเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า พับตามเส้นประทั้งหมดได้6แกน รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ สี่เหลี่ยมด้านเท่า ใช่แล้วค่ะ มีแกนสมมาตรทั้งหมด4แกนค่ะ พับในแนวนอน แนวตั้ง และก็แนวทะแยงค่ะ แนวทะแยงทั้งสองด้าน รูปสุดท้ายนักเรียนคิดว่าวงกลมมีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกนคะ ใช่แล้วค่ะ แกนสมมาตรของวงกลม พับด้านไหนก็ทับกันได้สนิทพอดีทุกด้าน ฉะนั้นรูปวงกลมจะมีแกนสมมาตรนับไม่ถ้วนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องแกนสมมาตรแล้ว เข้าใจกันไหมคะ อย่าลืมไปทบทวนทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ